สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวที่กำลังมาแรงเรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่มีข่าวว่ากำลังจับตามองมาเทอุส Cunha กองหน้าจากวูฟส์ประเด็นที่เราจะคุยกันก็คือทำไมต้องเป็น Cunha เขาจะเข้ากับแท็กติกของ Ruben Amorim ที่มีข่าวลือกันได้ยังไง แล้วมันจะคุ้มไหม อันนี้เราอ้างอิงจากวิดีโอวิเคราะห์ฟอร์มเป็นหลักเลยครับ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าอโมริมมาใช้ระบบ 3-4-2-1 จริง ๆ ระบบนี้มันต้องการความฟิต ความเข้าใจเกมที่สูงมาก ซึ่งทีมปัจจุบันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ การมองหา Cunha ก็อาจจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ ถ้าดูภาพรวมเนี่ย Cunha เป็นคนที่สร้างความอันตรายหน้าประตูได้สม่ำเสมอมากนะในพรีเมียร์ลีก ข้อมูลสถิติก็บอกว่าเขามี 2 อย่างที่เด่นคือสร้างโอกาสก็ได้ จบสกอร์ก็ดีกว่าค่าเฉลี่ยตำแหน่งเดียวกัน แถมยังพาบอลขึ้นหน้าได้ดีกว่ากองหน้าตัวเป้าทั่วไปอีก แล้วก็เรื่องความขยันตอนไม่มีบอล อันนี้ก็น่าสนใจ ทั้ง pressing ทั้งช่วยเกมรับ ตัดบอลก็ได้
ใช่ค่ะ จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยคือประสบการณ์ของเขาในการเล่นระบบคล้าย ๆ 3-4-2-1 กับ Wolves นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะบทบาทตรงพื้นที่ด้านในฝั่งซ้ายที่เรียกว่า half space นะคะ เขาเข้าใจเลยว่าจังหวะไหนควรถ่างออกไปดึงตัวประกบ หรือว่าจังหวะไหนควรเลี้ยงตัดเข้ามายิงเอง การที่เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วในบทบาทนี้ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบใหญ่เลยค่ะ
ครับครับ อันนี้น่าสนใจมาก แล้วสถิติตอนมีบอลนี่ก็น่าทึ่งนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคิดว่า Wolves ก็ไม่ได้ครองบอลเยอะอะไรขนาดนั้น เขามีสถิติพาบอลเฉลี่ยแบบว่า 30 กว่าครั้งต่อเกมเลย เป็นหนึ่งในคนที่พาบอลขึ้นหน้าหรือ progressive carries ได้ดีที่สุดในลีกคนหนึ่งเลย แล้วก็ยังเป็นกองหน้าที่เลี้ยงเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ดีมากๆ แถมสถิติเลี้ยงเข้าเขตโทษก็เด่นมากด้วยครับ
ขอเสริมตรงเลี้ยงเข้าเขตโทษนิดนึงนะคะ คือมันน่าสนใจตรงที่ ส่วนใหญ่คนที่ทำได้ดีมักจะเป็นปีก อย่างซาก้าหรือมาร์ติเนลลี่ที่มาจากริมเส้น แต่ Cunha เนี่ยเขามักจะทำจากตรงกลางเลยค่ะ ซึ่งปกติมันจะแน่นกว่า ต้องเจอต้องดวลกับกองหลังตรงๆเลย มันท้าทายกว่าเยอะ ถึงแม้เราจะเห็นเดียโลหรือกานาโชทำได้บ้างในระบบยูไนเต็ดนะ แต่ถ้าดูผลลัพธ์สุดท้ายทั้งประตูแอสซิสต์การเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ Cunha ยังดูเหนือกว่าพอสมควรเลยค่ะ สถิติบอกว่าเขาอยู่อันดับ 8 ของลีกเรื่องเลี้ยงผ่านคู่แข่งนะ ถ้านับคนที่ลงพอสมควร แล้วก็เป็นอันดับ 3 ในกลุ่มผู้เล่นที่ยิงบวกจ่ายเกิน 10 ลูกด้วยซ้ำไปค่ะ
แต่มีจุดหนึ่งที่อาจจะมีคนกังวล คือเรื่องค่า XG หรือ expected goals นะครับ ที่ดูเหมือนว่าเขาจะยิงได้เกินค่าเฉลี่ยไปหน่อย XG overperformance ตรงนี้มันน่าห่วงไหมครับ
จริง ๆ แล้วอาจจะไม่น่ากังวลขนาดนั้นนะคะ เพราะค่านี้มันสะท้อนคุณภาพการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมของเขามากกว่าค่ะ เขามีความหลากหลายในการทำประตูสูงมากจริง ๆ ไม่ว่าจะยิงเร็วๆ ยิงแบบเยือกเย็นตอนหลุดเดี่ยว หาตำแหน่งก็เก่ง หรือบางทีก็มีลูกยิงเหนือเหนือที่คาดไม่ถึงออกมา อาจจะเทียบได้กับอิซักของนิวคาสเซิลเลยนะคะ เรื่องความสม่ำเสมอและความหลากหลายเนี่ย ยังไม่รวมเทคนิคความฉลาดอย่างจังหวะจ่ายบอลให้เพื่อน ที่ต้องคิดเร็วจ่ายผ่านช่องแคบๆ แม่นๆ อันนี้ก็บ่งบอกคลาสบอลเลยค่ะ
ครับ นอกจากจบสกอร์เองแล้ว เรื่องสร้างโอกาสให้เพื่อนก็ดูดีเหมือนกันนะครับ สถิติพวก key passes จ่ายบอลเข้าเขตโทษ cross เข้าเขตโทษ จ่ายทะลุช่อง หรือแม้แต่วางบอลยาวเปลี่ยนแกนก็ถือว่าดีเลย แล้วก็ยังมีเรื่องช่วยเกมรับด้วย ทั้งการเข้าสกัด ความแข็งแกร่ง ความเร็วในการเข้าถึงบอล แม้ว่าที่วูฟเขาอาจจะไม่ใช่ตัว pressing หลักก็ตาม
แต่ก็มีข้อควรพิจารณาอยู่เหมือนกันนะคะ คือสไตล์ของ Cunha เนี่ยดูจะเด่นมากเวลาเกมเปิดมีพื้นที่เยอะๆ โดยเฉพาะจังหวะสวนกลับเร็วหรือ transition หรือสถานการณ์ที่เกมมันแบบว่าชุลมุนหน่อยๆ แต่ประสิทธิภาพเวลาเจอทีมที่มาตั้งรับลึกๆ ปิดพื้นที่แน่น ๆ หรือ low block อันเนี้ยอาจจะยังเป็นคำถามอยู่บ้าง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เขาก็เคยเจอปัญหาอยู่เหมือนกันค่ะตอนอยู่วูฟ
ถ้ามองในมุมยูไนเต็ดตอนนี้ก็อาจจะยังไม่น่าห่วงมากไหมครับ เพราะว่าการตามตรงหลายทีมอาจจะไม่ได้มาอุดใส่ยูไนเต็ดขนาดนั้น ด้วยฟอร์มช่วงหลังๆ อาจจะกล้าเปิดแลกมากขึ้น ซึ่งนั่นก็น่าจะเข้าทาง Cunha พอดี ปัญหาอาจจะเกิดจริง ๆ ก็ตอนที่ยูไนเต็ดพัฒนาขึ้น จนทีมอื่นต้องมาเน้นรับมือมากขึ้น อันนั้นก็ต้องว่ากันไป ซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของระบบส่วนหนึ่งด้วย ไม่ใช่แค่ตัวผู้เล่นอย่างเดียว โดยรวมแล้วถ้าดูจากข้อมูลตรงหน้าเนี่ย Cunha ดูเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากนะครับกับระบบกับบทบาทที่อโมริมน่าจะต้องการ คุณภาพก็พิสูจน์มาแล้วในพรีเมียร์ลีกสถิติต่างๆ ก็แข็งแกร่งรอบด้านเลย ทั้งรุก ทั้งผ่าบอล สร้างสรรค์จบสกอร์ บวกกับข่าวเรื่องค่าฉีกสัญญาที่ไม่น่าจะแพงเวอร์ทำให้ดีลนี้ดูเป็นการเสริมทัพที่น่าสนใจมากครับ บนหน้ากระดาษนะครับ
ใต้ระบบของอโมริม โดยเฉพาะการเน้นเกมโต้กลับเร็ว การได้ผู้เล่นที่เก่งในจังหวะแบบนี้เข้ามา มันอาจจะเป็นการจำกัดเพดานการพัฒนาแท็กติกของทีมในระยะยาวหรือเปล่าค่ะ หากวันหนึ่งยูไนเต็ดอยากจะยกระดับไปเป็นทีมที่เน้นครองบอลควบคุมเกม เราต้องเจอคู่แข่งที่มาตั้งรับลึกเป็นประจำอันนี้น่าคิดค่ะ